อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ บ้านเราก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลย ยังไม่ไปถึงไหน มาดูบรรยากาศยามเช้า ป่าอ้อยยังไม่ได้ตัด ไปหาเงินก่อน เมื่อคืนทำเงินหล่นหาย ยังเหมือนเดิมอยู่เลย บ้านของเรา ต้นฝ้าย ฝ้าย ฝ้าย อือหือ สองคนหยอกกันเนี่ย หยอกอะไรกัน ต้นมะขามพันปี โอ้ยแหนงหน่อไม้ออกจนแบบ ไม่มีคนจะทำอะไรกินเลย มันออกเยอะมาก ปลาบ้วนนะพ่อมัน ไปหากระตังก่อนเด้อ พ่อปลูกกระเทียม สวนกระเทียมเล็กๆของคุณปู่ บรรยากาศยามเช้า โอ้ย บรรยากาศดีมากเลย ท้องทุ่งนาทุ่งไร่ เสียงอะไรอ่ะ เหมือน สายไฟฟ้าแรงสูง สองตัววิ่งตามมา แสงตะเวนจ้า
หาแล้วอุตส่าห์จะได้เนาะพี่มูลเนาะ
ตื่นนอนแล้วครับ ไข่ตุ๋น
ไข่ต้ม
เอ้ย ไข่ต้มเนี่ย
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ป้า
นอนหม ดไอ้นี่ก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กถึงก็นึกหัวเนาะ
นอนห่มนอนห่มผ้ายันเช้าเลยเนี่ย
เล่าเรื่อง อะไรบ้างคืนนี่
ใช่
ไข่ต้ม
ไข่ต้มนะ
อ่า
ตื่นไปรับเขาหน่อยนึง
นอน เนี่ย
แล้วก็นี่นอนต่อ
มันดูแลบ้านดีนะเก่งมาเกิดมาที่มันได้ยินเสียงมันก็ไปเห่า แล้วหน่อยมันก็มานอนต่อ
มาหาเงินมาเนี่ย
มาหากระตังแกเอ้ย ว่ากระตังหาย ที่ไหนได้อยู่ในเคสโทรศัพท์เจ้าของมันนะ
แล้วก็ไปยิบดูอะไรด้วยนะ
อ่า อันนี้ อันนี้เตือนความจำนะ
โอ้จำได้มาคืนเมาแล้วเอฟเอฟดูว่าอ่ะยื่นเงินให้ปุ๊บเดี๋ยวที่ว่าไม่ใช่หนี
นี่เนี่ยกินเราดิ้งยินในเตือนความจำ
เออว่าถ้าถามฉันฉันบอกถูกอยู่เพราะว่าฉันจำได้ว่าแกเอาเงินใส่เคสโทรศัพท์
ไม่พี่นะว่าแกก็กลับบ้านแล้วพี่ก็ไม่ได้สนใจไง
เนี่ย
ก็คิดว่านั่งตรงนี้ มันก็จะหล่นง่ายไง
ไม่นึก นึกว่าแต่เอาจากเคสโทรศัพท์ไงที่ถามน่ะเพราะว่าจำได้ว่า ยิบใส่เคสโทรศัพท์
ไหนไปหาดูบัฟฟโลเขากัน
โอ้ดวงมาก นกอะไรนะพี่มูลนกหงส์ นั่นน่ะ
โอ้ดูเด็กเขากินยาอยู่นะเฮ้ย โอ้นี่เด็กกะเพราเยอะแยะไม่มาเก็บตรงนี้เมื่อวานนี่ มะละกอเต็มต้นเลย เอ็กเพนเดอร์เขาก็มาแต่เช้าเลยนี่ พาไปดูน้องควาย น้องควาย น้องควายสามตัว น่ารักมาก ฮัลโหล ฮัลโหล สงสัยอะไร มอง สงสัยอะไร เว้ย มองใหญ่เลย จีว่าเหมือน เหมือน เหมือนเจ้าของหรอวะจีว่า มีอีกตัวสามถึงสี่ สามตัวเลยนี่ อร่อยไหม กินฟาง ซื้อเกลือก้อนมาให้เขาเลียหน่อย อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ อืม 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 ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
นี่ตัวเนี้ยตัวนี้
เหรอ
ตัวผู้
เรื่องตัวเมียป่ะนะ
วันดีทั้งหมดเลย
ทำไมคนมันหลายแท้
ไฟฟ้าไปนี่เลย
เนี่ย ไม่ใช่ควายพันธุ์ใช่ไหม นาเกี่ยวเขาเก็บฟาง ดีเจน บ้านน้องเพลอันนี้ก็ฮักอันหนึ่งเลยนะ ไม่ฝาเชลา